ถ้าหาแฟนได้อย่างอีตอมนี่ไม่ใช่แกนะดีมาก
รู้รู้รู้
หมายความว่าไงอะ
บอกออฟอย่ามาชอบเราเลย เรา
บอกสิก็อยู่ตรงเนี้ย
เออออฟเลย
อันนี้อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
เอาละ อ๋อ
อืม
เราก็บอกว่าก็เป็นเพื่อนไปก่อนเพราะอิ่มอะเรารู้ว่าอิ่มไม่ใช่คนแบบรวดเร็ว
ใครจะเป็นผู้โชคร้ายนะ
ไม่ใช่คนใช่ป่ะ
อ๋อถ้าเธอไม่ใช่คนเธอก็ไม่ใช่คน
เอ้าเอ้า ก็เมื่อกี้ก็บอก ก็ก้อยบอกอยู่กินมันอิ่มมันไม่ใช่คนเมื่อกี้
แบบนั้น
เนี่ย
อืมเราเข้าใจกันดี
เราเข้าใจกันดี
อืม
ไปที่เรา วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะจ๊ะ
จ้า
ไปเรียนนี่ด้วยอ่ะไปเรียนโรงแรมอ่ะ
ต้องบอกว่ามีเรื่องธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับความสัมพันธ์ของเพื่อนครั้งนี้
ทำไมวะสิ้นโลกเหรอ
แกเรียนแกเรียนเลิกสี่โมงครึ่งใช่ปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่กินได้
เออดึกได้ใช่ปะ
ได้ได้ไป
เดี๋ยวไปด้วย
เพราะยังไงต้องกลับไป
อืม
มีชวนกันไปผับต่อนะครับเป็นคอยโยตี้ครับ
นั่นมันเชลละ ไปไหมออฟ
นั่นนั่น
นี่
ไปปะ
ไม่เออถ้าเป็นเพื่อนก็ชวนไปเฉย
ไปไปแล้วต้องเลี้ยงไง
อุ้ย
แค่สเวนเซ่นจะเอาอะไรมากเขา
เอาหนูก็ไปเลี้ยงเหล้ากัน
บ้าเขาไม่กิน
บ้าเขาวาเลนไทน์เดี๋ยวมีดอกไม้มาให้
เฮ้ยสิบสี่
เขาก็มี
สิบสี่ไหนเนี่ย
เป็นพวงมาลัยนะ
กุมภานุ่น
เฮ้ย
อะไร
ไปสิบสี่ไหน
สี่กุมภา
สิบสี่กุมภา
เหรอ
ก็พวกเราไม่มีนัดอยู่แล้วอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
ไปนัดกันล่วงหน้าเกินอะ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาเดี๋ยวผิดสัญญาเราไม่อยาก broken promise
ทำไมอ่ะ ถ้าอิ่มไปกับพี่ปุ๋ยอย่างเงี้ยถ้าไปกับออฟอย่างเงี้ยเราก็สวยเราก็ไม่มีเพื่อนไปกินไปคนเดียว
แล้วเราจะไปไหนทำไม
แล้วมันจะเครียดทำไมวะ ไม่เข้าใจวะ
เซเว่นเซน
เครียดเรื่องสอบเถอะ
เซเว่นเซนฆ่าเพื่อนได้อะ
อืมเขาถ้าเขาไม่ไปกินเขาตายอ่ะตายคาหอสวัสดีอ่ะ
ไปด้วย
อ๋อจะไปกับออฟ
นักศึกษามหาลัยชื่อดังตายเพราะไม่ไปเซเว่นเส้นนะครับ
อ๋อ
เฮ้ยวันไหนไปเล่นฟิตเนสไหม
ตรงมาใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่
เออวันหลังเราวิ่ง
พรุ่งนี้
วิ่งกันอยู่
พรุ่งนี้เลยเหรอ
เชื่อไหมปะอืม
พรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้เราเลิกกี่โมงวะ
อาทิตย์นี้พวกเราเครียดกันไม่ใช่เหรอมันสอบ
อืม
สอบ
เออว่ะ
เธอยังจะมาฟิตหนุ่มฟิตเนสวิ่ง
ทั้งอาทิตย์เลยนะ
ก็ฟิตไงฟิต
รอบสนามก่อนกัน
ฟิตหนังสือก่อนดีกว่า
ฟิต
เออว่ะ
ไหม
เขาอยากวิ่งรอบมหาลัยมากเลยอ่ะ
จะสอบแล้วนี่ว่ะ
ปีใหม่ดิเปิดเทอมแล้วอะ
อืมเปิดเทอมแล้ว
อืมอืม
เปิดเทอมเราจะไปฟิตเนสกันเหรอ
นี่ไงแถวนี้ก็ได้เออก็ก็อยู่ตรงนี้นี่
แต่ต้องเอาชุดมาเปลี่ยนนะ
เอาชุดนักศึกษาเหรอ
ไม่ได้เข้าไม่ได้
ไม่ได้
มา
ไม่ใส่ชุดธรรมดาอย่างเงี้ย
อืม
เขาออกกำลังกายไม่เป็นเลยเขาไม่เคยออกกำลังกายเลย
เขาก็ออกไม่เป็น
สอนให้เดี๋ยวสอนให้
จริงเกิดมาไม่เคยเล่น
เขาอยากเขาอยากเขาอยากหน้าท้องเป็นลาบอ่ะ
เออใช่เขาเขามีหน้าท้องเยอะมากเลย
ขนาดเลยท่าเนี่ย
เนาะ
มันจะมีมันจะลดหน้าท้องได้จริงๆเหรอ
ได้
ซิทอัพ
ถ้าถ้าอยากลด อยากลดอะไรอะ
อยากลดหน้าท้อง
อยากลดหน้าท้อง
โอ้ อืม
มีดเฉือนอย่างเดียวเลย
อยากลดหน้าบาน
เฮ้อแก่แล้วแหละ
ไปลดให้ตัวเองเหรออีเทล
เขาบอกว่ากิน
อยากลดหัวล้าน
กินอะไรก็ได้ส่วนนั้น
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 อืม
หมายถึงยังไงอะ
กินนมได้นม
ทำไมเขากินมาทั้งชาติเขาไม่ได้เลย
อิ่มประกาศอีกนะมึงฉันก็
กินนมบูดปะเนี่ย โดนแล้วหนึ่งดอก
ออฟเขาชอบใจเป็นพิเศษสังเกต
อิ่มไม่มีมารยาทเลยนะเวลาคุยกับเพื่อนทำไมชอบแบบ
ไม่ใช่อิ่ม <laughs> แก ถ้าจะให้เพิ่มนมมันต้องกินนมคนเว้ยไม่ใช่นมวัว
เอาเหรอ
เออ
บ้า
กินนมก่อนไหม
<laughs>
แล้วไอ้เชลก็ไปเอาทฤษฎีแปลกๆแม่ฉันก็ บ้า
แต่ฉันก็กินนมแม่มานะ
ฉันก็กินนมแม่ไม่ได้กินนมวัวนะ
ก็เพื่อนก็เชื่อเอ้ยเพื่อนก็เชื่อนะเว้ยกินอะไรได้ส่วนนั้นอะกลับบ้านมันกินหอยใหญ่เลย
ดูเพื่อนเรามันเป็นกันอย่างนี้มันเป็นกันอย่างนี้อ่ะ
เออทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
กินไก่ก็พอแล้ว
เขาอยาก เขากินไก่มันก็ไม่ช่วยอะไรขึ้นมา
แต่เขาบอกว่ากินไก่เพราะว่ามันเร่งฮอร์โมนอ่ะโดยเฉพาะไก่
อืม
เค เอฟ ซี มันจะช่วยเร่งแต่กูก็กินมาตลอดแล้วนะเว้ย
ใช่เรากินทั้งเทอม เรากินทั้งชาติ
กินยาคุมเนี่ย เร่งฮอร์โมน
ไม่เอา
เออถ้าเรา
จริง
เฮ้ยกินกินยาคุมมันไม่มีลูกนี่
ไม่เกี่ยวเว้ยถ้ามีฮอมียาคุมที่จะเป็นแบบเกี่ยวกับฮอร์โมน
มันเอ้ยแต่ถ้ากินเยอะไม่ดี
เฮ้ยจริงเหรอแต่แม่เราบอกว่าถ้ากินแล้วมันจะอ้วน
ใช่ เพราะว่าเราเรากินเก่งไง
ผู้ชายอ่ะที่เป็นอยากเป็นผู้หญิงอ่ะเขากินฮอร์โมนเร่งกันนมโตโต
ออฟฟังนะ
ไม่จริง
ออฟออฟแอบฟังไว้ความจริงออฟนิ่ง
ออฟรู้ตั้งนานแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ในการแพทย์รายการแพทย์ศิริราชนะครับวันนี้เรามาพูดถึง การกินอะไรได้ส่วนนั้นนะครับ
ฮอร์โมน
ไอ้บ้าติวกันอยู่
ต่อเลยครับ
เออเรื่องไหนแล้ววะเนี่ย
เรื่องไหนแล้ว
จริงๆใช่ไหม
ไม่จริง
ไม่หรอกแค่นี้ก็พอแล้วละมั้ง
พ่อเหรออิม
ๆพอเหรอ
แม้ของตัวเองนี่แบบหืม
เอาเริ่มกัดกันแล้วครับ
ทะเลาะกันเองแล้ว
อิมอย่าแฉ ต่อหน้าไอ้พวกนี้ด้วย
เดี๋ยวมันกัดเราไม่ปล่อย
กินของดำมากก็ไม่ดี
<laughs> ไก่ดำใช่ไหมพวกเราไหว้ราหูอ่ะ
อะไร ไม่ได้ว่าใคร
หัวเราะอะไรออฟ
ป้าหัวเราะตามก๊อฟ
เดี๋ยวจะฟ้องปายทำไมว่าปายอย่างนี้
แหมเขาว่าแกเอ้ยไม่ใช่
ไม่เดือดร้อน กูว่าสเวนเซ่นก็ไม่ได้ไปแล้ว
ตายกันตรงเนี้ยแหละ
อิมอยากดูเลตเตอร์
ไม่เอาเขาบอกแล้วไงเขาไม่ชอบดูหนังผี
อืม
ไม่ใช่หนังผี
ถ้า ไม่เอาเออหนังอะไรอย่างนี้ก็ไม่เอา
เอออิ่มดูเลตเตอร์
เขาชอบดูหนังรักโรแมนติก
ไอ้
หนังโป๊
อ้วก
นั่นมันออฟแล้วแหละนั่นมันออฟ
หนังรักโรแมนติกไง หนังรักโรแมนติก
นั่นมัน ทำไมต้องเอาเอาความคิดตัว
Connecting people
ถึงใจรักถึงใจ
เองมา
เอาแม่งน่าเกลียด
ออฟมีเป็นร้อย
หน้าร้อยสี่อ่ะเอาอธิบายให้ฟังหน่อย
ออฟมีเป็นรอแต่อิ่มมีเป็นกิ๊กครับ
ร้อยสี่
อืม
เกลียดแล้วกัน
twentieth century
ป๊อป ภูมิใจเสนอ
ภูมิใจเสนอ
ประสานกันดีเหลือเกินนะเรื่องไร้สาระเนี่ย
เราไร้สาระมาตั้งแต่เกิดแล้ว
นั่นมันออฟคนเดียว
แม้จะไร้สาระแต่ก็เรียนดี
นี
แล้วไงอ่ะ
่ นั่น
แล้วไงอ่ะ
ตั้งศัตรูครับ
ไม่กล้าพูดคำนี้อ่ะเอาบ้าง
คนจะเก่งใช่ปะ
เอ้าเร็ว
เขา เอามันทำสมาธิกูแตกอะ
ไหวหวั่นไหวหวั่นไหว
สายเธอ
เฮ้ย
ก็
เฮ้ย
เทล จะถีบเลย
เฮ้ย
ตรง modern modern คืออะไรอะ
ก็บอก twentieth century มันแบ่งออกเป็น modern กับ postmodern แล้วก็ถ้า
เออดีออฟ ไม่ได้เอาหนังสือมา
modern ใช่ไหม
เอาออฟ
modern จะเป็นเกี่ยวกับว่า
งั้นเดี๋ยวเขาไปปิดหนังสือ
ชี้ชัดว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีชัดเจนว่าสิ่งไหนดีไม่ดีอ่ะเออ
อ้าวเจอเลย
แล้วก็ธีมของโฟกัสมันส่วนสำคัญที่สุดมันจะโฟกัส of separation and alienation ให้
เดี๋ยวนะ
ไหนวะบรรทัดไหนวะ
ขีด ขีดตรง focus on the
twentieth century มันมันหมายความว่ายังไง
เป็นบท
ศตวรรษที่ยี่สิบนะ
เออศตวรรษที่ยี่สิบ
อืม
แล้วมันอ๋อหมายถึง อในศตวรรษที่ยี่สิบเหรอ
ใช่
มันคงไม่เกี่ยวกับ
มัน focus on ตรงไหน
สร้างหนังหรอก
อะไรนะ
ที่มันหาให้ขีดตรง focus on
Focus on the theme of separation and alienation. This line of thought is often called either of par อะไรวะ
บรรทัดที่
Paradigm
paradigm
เก้า
paradigm para
Paradigm
เนาะ paradigm ว่า
อืม
อาจารย์ไม่ได้อ่านอย่างนี้
บ้า
เฮ้ยนี่หนังสือกอล์ฟอ่ะเราขีดอ่ะ
เออก็
จ้างอ่านว่าอะไร
ดี
Paradigm
พาทิมบ้านเธอดิ
อ่ะแล้วอ่านว่าอะไร
ไม่รู้
พาราดิม
เนาะพาราดอนแล้วกัน ไม่เป็นไรหรอกจำง่ายๆ
มั่วมั่ว
อ่าชอบ